Black Edition ได้อะไรมั่งได้ชุดแต่งจัดเต็มรอบคันไปเลยนะคะ ลายแต่งติ๊กเกอร์กราฟิกนะคะล้อแต่งนะคะ แต่งนะคะไม่ได้แต่งแค่ข้างนอกนะ ข้างในนี่คือแต่งเบาะหนังนะคะ โทนสีน้ำเงินตัดแดงนะคะ ออปชั่นภายในนะคะ เยอะจัดเต็มนะคะ กล้องถอยนะคะ เวลาเราใส่เกียร์ถอยอ่ะจะมีจอที่หน้าคอนโซลนะแสดงให้นะคะ นี่เลยเลขไมล์นะคะ ของเจ้านิสสันนาวาร่าคันนี้อยู่ที่ 80,000 กว่าโลเท่านั้นเองค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับส้มรถสวยสุวรรณโณออโต้คาร์ค่ะ วันนี้ส้มจะมารีวิวนะคะนิสสันนาวาร่านะคะ ที่หลายๆคนตามหานะนิสสันนาวาร่าคันนี้เป็นรถปี 2018 นะคะ เป็นเครื่อง 2.5e นะ เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันก่อนนะคะ ด้านหน้านะกระจังหน้าของเขานะคะ จะเป็นสีดำด้านนะ แล้วก็มีโลโก้ของนิสสันนะคะ สวยโดดเด่นอยู่ตรงนี้เลย แล้วก็ไฟนะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้าให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะล้อนี่เลยใครไม่มาตามไม่มาดูไม่ได้แล้วนะ ช่วงนี้กำลังฮอตฮิตกันเลยนะคะ ด้วยแม็กนะคะ เป็นแม็กใบพัดแดงที่หลายๆคนกำลังตามหานะ ดอกยางนะคะ บอกเลยให้ไปเลยนะคะ 5 ปีใช้กันไปยาวๆเลยค่ะ ส่วนชุดแต่งนะคะ รอบคันที่ลูกค้าเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นชุดแต่งกราฟิกสุดเท่นะคะ นี่แต่งให้รอบคันกันไปเลยนะ ไฟนะคะ ไฟเลี้ยวจะอยู่ที่กระจกมองข้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ มาพร้อมกันสาดนะคะ2บานคู่หน้านะแล้วก็คันนี้เป็นตัวยกสูง จะมีบันไดข้างมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูภายในกันนิดนึงนะว่าจะมีออปชันอะไรโดดเด่นกันบ้างค่ะ ออปชันภายในนะ ออปชันแรกนะคะ นี่หุ้มหนังมาให้ยันประตูเลย กระจกก็เป็นระบบปรับไฟฟ้าทั้งคันเลยนะคะ แล้วก็ปรับซ้ายขวาก็จะอยู่ที่ตรงนี้เลย ก็คือตัวปรับกระจกมองข้างซ้ายขวานะ ไล่ไปเลยนะคะ นี่เลย ตัวนี้จะเป็นปุ่มกดนะคะ ฝาถังน้ำมันนะ พอกดแล้วปุ๊บฝาถังน้ำมันก็จะเด้งเลยนะคะ ไม่ต้องหาที่ดึงนะ เดี๋ยวนี้เขาทันสมัยแล้ว ก็ นี่เลยค่ะ พวงมาลัยนะ เป็นระบบมัลติฟังก์ชันนะคะ ลูกค้าสามารถบลูทูธรับสายได้เลยนะคะ นี่เลยที่ปุ่มตรงนี้นะคะ นี่เพิ่มการพูดนะ แล้วก็ ด้านหน้านะคะ ช่วงกระจังหน้านะคะ ก็จะเป็นเครื่องเสียงที่รองรับระบบ FM AM CD DVD นะคะ แล้วก็บลูทูธได้นะคันนี้นะเป็นปุ่ม push start นะคะ นี่เลยตากล้องต้องแพนมาทางนี้นะคะ นี่เลยปลายนิ้วสัมผัสนะ เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถนิดนึงนะคะ เดี๋ยวขึ้นรถก่อนนะ ตาก็ เหยียบเบรกนะคะ เหยียบ มา เดี๋ยวฟังเสียงแตรกันนิดนึงนะ แต่ดังฟังชัดมากเลยนะคะ พอกดปุ่มสตาร์ทแล้ว นี่เลยเลขไมล์นะคะ ของเจ้านิสสันนาวาร่าคันนี้อยู่ที่ 80,000 กว่าโลเท่านั้นเองค่ะ และที่สำคัญก็คือแบบว่าภายในของเขานี่คือแบบว่าโดดเด่นด้วยชุดแต่งที่หุ้มเบาะหนังนะ เป็นโทนแบบว่าสีแดงกับสีน้ำเงินที่แบบว่าสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตากล้องช่วยแพนไปด้านหลังฝั่งห้องโดยสารนะคะ ก็คือจะมีแอร์หลังมาให้ด้วยนะ บอกเลยเย็นทั่วถึงมากเลยค่ะ แอร์หลังไม่พอมือจับนี่คือเป็นแบบว่าชุดแต่งไทเทสวยๆกันไปเลยนะคะไปเดี๋ยวส้มขออนุญาตดับรถแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านหลังฝั่งห้องโดยสารกันบ้างนะคะ ว่าด้านหลังฝั่งห้องโดยสารของเขานะ จะมีอะไรโดดเด่นกันบ้างค่ะ มาด้านหลังฝั่งห้องโดยสารนี่เริ่มจากบังโคลนนะบังโคลนนี่ก็แต่งมาแบบดำๆดุๆกันไปเลยนะคะ แล้วก็นี่เลยเป็นตัว Black Edition Black Edition นี่คือเป็นรุ่นท็อปสุดฮิตกันเลยนะคะ แล้วก็ไฟท้ายก็เป็นชุดแต่งเดิมจากศูนย์เลยนะ นี่คือจะมาแบบครบเซตเลยนะ ครบเซตนี่คือแบบว่าไม่ว่าจะเป็นติ๊กเกอร์ ไม่ว่าจะเป็นกันชน ไม่ว่าจะเป็นฝาท้าย แล้วก็นู่นเลยนะคะ ถ้าเป็นรถเก๋งเราจะเรียกว่าสปอยเลอร์หลังนะ แต่ว่าถ้าเป็นกระบะก็จะเป็นสปอยเลอร์หลังของกระบะที่อยู่ตรงช่วงแบบว่า เขาเรียกอะไรหลังคารถอ่ะ เดี๋ยวก็คันนี้ กล้องถอยนะคะ เวลาเราใส่เกียร์ถอยอ่ะ จะมีจอที่หน้าคอนโซลนะแสดงให้นะคะ เดี๋ยวไปดู สภาพ กระบะแม็กไลเนอร์กันบ้าง นี่มาสภาพกระบะแม็กไลเนอร์นี่คือแบบว่า ลวดนะคะ ความยืดหยุ่นยังดีอยู่นะ ยังไม่ขาดนะ ยังใช้งานได้อยู่นะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเครื่องมือนะคะ ที่แถมมาให้กับตัวรถนะ แล้วก็เดี๋ยวเอาไปเก็บในรถให้ ส่วนสภาพของกระบะแม็กไลเนอร์นี่คือเยี่ยมเลยนะ ใช้งานได้กันไปยาวๆเลยนะคะ อาจจะมีรอยขีดข่วนนิดๆหน่อยๆนะ เดี๋ยวไปดู ฝั่งห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ว่าห้องเครื่องของเขาจะมีสภาพเป็นยังไงกันบ้างค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวมาดูสภาพห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ว่าสภาพห้องเครื่องของเจ้านิสสันคันนี้จะมีอะไรกันบ้างนะ ไล่มาเลยนะคะ นี่เลยลูกค้าเขาก็แต่งมาคือแบบว่าชุดแต่งจัดเต็มรอบคันเลยนะ ลูกยางกันกระแทกนี่คือกิ๊บล็อกนะคะ ไม่หักนะคะ สภาพนี่คือแบบว่าใช้งานได้ปกติเลยนะ แล้วก็น็อตนะไม่มีรอยไขงัดแงะใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ นี่คือไล่มานี่คือแบบว่าน็อตเดิมมากเลยนะ นี่ตรงช่วงรอยต่อนะคะ ด้านหน้าของกระจังหน้าหรือว่าช่วงรอยต่อของไฟนะคะ ที่ครอบอยู่เนี่ย คือกิ๊บล็อกนี่คือแบบว่าไม่มีอ้าเลยนะเนี่ยเดี๋ยวขยับให้ดูเลย ไม่อ้าเลย ไม่หักเลยนะคะ สภาพนี่คือสวยๆเดิมๆกันไปเลยนะ ส่วนห้องเครื่องนะส้มก็ดูแล้วไม่เยิ้มนะคะ สภาพดีมากเลย มองเข้าไปนี่จะเห็นรอยมาร์กเดิมจากศูนย์เป็นจุดๆอยู่เลยนะคะ แล้วก็แผงกันความร้อนนี่คือไม่ขาดไม่ยุ่ยนะคะ ใช้งานได้ปกติค่ะ ไปดูด้านแบตเตอรี่กันบ้างนะ แบตเตอรี่นี่คือแบบว่ายังใหม่อยู่เลยนะ ให้ไปเลย3 ปีกันไปเลยค่ะ นี่เลยสวยๆเดิมๆกันไปเลยนะคะ เดี๋ยวไปฟังสรุปราคากันเลยนะคะ ว่านิสสันนาวาร่าคันนี้จะเปิดขายอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ค่ะ ค่ะสำหรับนิสสันนาวาร่านะคะคันนี้นะคะเป็นรถปี 2018 ค่ะ เครื่อง 2.5 เป็นตัว E และที่สำคัญเป็นตัว Black Edition Black Edition ได้อะไรมั่งได้ชุดแต่งจัดเต็มรอบคันไปเลยนะคะ ลายแต่งติ๊กเกอร์กราฟิกนะคะล้อแต่งนะคะ แต่งนะคะไม่ได้แต่งแค่ข้างนอกนะ ข้างในนี่คือแต่งเบาะหนังนะคะ โทนสีน้ำเงินตัดแดงนะคะ สวยโดดเด่นมากเลยนะ ด้วยออปชั่นภายในนะคะ เยอะจัดเต็มนะคะ แล้วก็คันนี้นะเปิดราคาขายไว้ให้นะคะ อยู่ที่ 499,000 บาทค่ะ ลูกค้าฟังไม่ผิดนะคะ ได้รถสวยๆ จัดเต็มทั้งภายนอกภายในในราคาแค่ 499,000 บาท ค่างวดเริ่มต้นอยู่ที่ 8,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ที่ทิ้งไว้ให้ด้านล่างนี้นะคะ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆโปรโมชั่นดีๆจากสุวรรณโณออโต้คาร์สระบุรีค่ะสำหรับวันนี้ส้มไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ